ดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็มาเจอกับหลิมอีกครั้งนะคะ กับร้านรองเท้าเจริญสุข เช่นเคย วันนี้ก็มีความรู้มาให้เพื่อนๆเหมือนทุกทีละค่ะ แต่จะเป็นอะไรนั้นไปชมกันเลย เพื่อนๆเคยเจอรองเท้ากัดบ้างไหมคะ หลิมเชื่อว่าปัญหานี้เป็นปัญหาที่ทุกคนเคยผ่านมาแน่นอนในชีวิตสักครั้งหนึ่งมันต้องมีแหละ แต่ว่าเพื่อนๆจะรู้ไหมว่า อาการรองเท้ากัดเนี่ยมันเกิดจากอะไร อันดับแรกเนี่ย มันจะเกิดจากรองเท้าที่เราใส่เนี่ยมันไม่พอดีกับเท้าอาจจะเล็กไปหรือใหญ่ไปเนี่ยก็จะเกิดการเสียดสีทำให้เกิดอาการรองเท้ากัดได้ หรือปัญหาสาเหตุที่สองคือ มันพอดีแล้ว แต่ว่า หนังมันแข็ง หรือว่า บางคนที่มีปัญหาแบบว่าผิวระคายเคืองได้ง่ายอย่างเงี้ย ก็อาจจะ เกิดปัญหาแบบเสียดสีผิวไปเสียดสีกับตัวด้ายที่เย็บ ทำให้เกิดอาการกัดได้ เนี่ยมันก็จะมีอยู่2ปัจจัยนี้นะคะ ก็วันนี้เดี๋ยวจะมาแนะนำเทคนิคที่จะแก้ปัญหาพวกนี้ จะให้เพื่อนๆได้รับชมและลองไปแก้ตามที่แนะนำนะคะ ก็ก่อนที่จะไปฟังเทคนิคดังกล่าวก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพจกันไว้ด้วยนะคะ จะได้รับชมความรู้หลิมได้อย่างต่อเนื่อง ก็คืออันดับแรกเลยถ้ารองเท้ากัดเนี่ย แต่คนเขาเคยบอกนะ ถ้ามีปัญหารองเท้ากัดเนี่ย ให้กัดรองเท้าก่อนเพื่อให้มันแบบไม่กัดเท้าไง แต่อันเนี้ยมันอาจจะเป็นโจ๊กนะคะ หรือว่ามันไม่ใช่ มันใช้ไม่ได้จริงหรอก <laughs> ก็วิธีแรกเลย ก็ต้องดูก่อนว่าเราต้องการแก้ที่ต้นเหตุหรือว่าปลายเหตุ ถ้าแก้ที่ปลายเหตุมันก็ง่ายเลย ใช้เป็นพวก พลาสเตอร์ติดที่ตัวเท้าเรา หรืออาจจะติด หรือว่าจะใส่ถุงเท้าอะไรเงี้ย ก็ได้ ก็ถ้าจะแก้ปัญหาที่ต้นเหตุเนี่ย ก็คือ ถ้ารองเท้ามันไม่พอดีใช่ปะ ถ้าสมมติว่ารองเท้ามันใหญ่ไปเนี่ย อย่างเนี้ย มันใหญ่ไปมันก็จะเกิดการเสียดสีอย่างนี้ไหม วิธีการแก้มันก็แก้ได้2อย่าง ก็คืออาจจะเป็นใส่แผ่นรอง อย่างนี้ ใส่ลงไปสำหรับแบบพวกรองเท้าที่เป็นแบบพุ่มขึ้นมาสูงๆอย่างเงี้ย ใส่แผ่นรองก็อาจจะทำได้ หรือถ้าเกิดว่าเป็นรองเท้าคัชชูที่ใช้เป็นการสวมธรรมดาเงี้ย ก็ต้องใส่เป็นแผ่นด้านหน้า หรือจะเป็นการติดกันกัดอย่างนี้ นี่ผมก็เคยแนะนำในคลิปก่อนๆแล้วลองเพื่อนๆลองกลับไปดูอีกทีก็ได้ ถ้าเกิดว่าปัญหารองเท้าหลวมเนาะ แต่ถ้าเกิดว่า ถ้ามันแน่นไปก็อาจจะใช้วิธีการเวลาเราไปเดินเนี่ยรองเท้าหนังนะ ก็จุ่มน้ำมาทาด้านนอก ผิวด้านนอกส่วนที่เรามีอาการแน่นอะไรอย่างเงี้ย ตึงๆแน่นๆ ก็ช่วยได้ระดับหนึ่ง ก็ถ้าเกิดว่าอยากดูรายละเอียดก็ดูในคลิปก่อนหน้านี้ได้ แต่ถ้าเกิดว่าปัญหาที่ กัดเนี่ยมันเกิดจากการที่รองเท้าเราใส่พอดีแล้ว แต่ว่า หนังมันแข็ง หรือว่ามีการระคายเคืองที่ตัวได้เนี่ยจะแก้ปัญหายังไง อันดับแรกถ้าหนังแข็งใช่ไหมหลิมก็มีแนะนำไปคลิปก่อนหน้านี้เลย ก็คือใช้ค้อนทุบอันดับแรก ถ้าเกิดว่า จะใช้วิธีอื่นก็มีอีกนะ ก็เราก็จะมี oil เตรียม oil ไว้ อาจจะเป็นพวกน้ำมันมะพร้าวหรือว่าอาจจะเป็น baby oil ก็ได้ เวลาใช้นะ ใช้ไม่เยอะนะ ถ้าใช้เยอะนี่เดี๋ยวตัวลงไปตัว พวก ตัวที่ติดพื้นอะไรเงี้ย มันจะไปทำให้กาวมันหลุดได้ เราต้องจุ่มในปริมาณที่น้อยๆ อาจจะเตรียมสำลีมาก็ได้ ก็จุ่มตัว oil นะคะ เอาแบบว่าแค่ติดสำลี ก็ทาไปตรงตำแหน่งที่เรามีปัญหา ขอบโดยรอบอย่างเงี้ย แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้จะประมาณสักชั่วโมงนึงก็ได้ หนังมันก็จะอ่อนนุ่มขึ้น หรือจะใช้เป็นวิธีการนวด นวดที่ตัวขอบด้านบนอย่างเงี้ยก็ได้ นวดนวดนวดใช้มือนวดนวดนวดไปนะ นวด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 คลึงคลึงนวดนวดไปอย่างเงี้ย หนังมันก็จะอ่อนนุ่มขึ้น อันนี้คือวิธีแรกสำหรับหนังที่มันแข็งเนาะ แล้วมันมีอาการแบบว่าเจ็บอะไรเงี้ย แต่สำหรับคนที่มีปัญหาระคายเคืองที่ตัวด้าย ที่ด้ายที่เย็บอะไรอย่างเงี้ย เท้าบางมากๆแบบเจอด้ายที่เย็บแล้วรู้สึกอาการระคายเคืองก็จะมีอีกวิธีหนึ่งก็คือ ใช้เทียนไขเนี่ยนะคะ ถูไปตรงตำแหน่งที่เรามีอาการระคายเคืองตรงด้ายอะไรเงี้ย ก็ถูถูไปตัวเทียนเนี่ยมันจะไปเคลือบตัวด้าย หรือว่าร่องที่เกิดขึ้นจากการเย็บอย่างเงี้ย ทำให้ลดการระคายเคือง จากอาการที่ด้ายเสียดสีกับตัวผิวค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกเทคนิคนึงที่หลิมจะแนะนำนะคะ ยังไงถ้าเพื่อนๆ เอาไปใช้แล้วได้ผลยังไง ไม่ได้ผลยังไงก็ คอมเมนต์ไว้ด้านล่าง หรือถ้าเพื่อนๆมีเทคนิคอื่นที่ จะแนะนำ ให้เพื่อนๆได้รู้ก็ทิ้งไว้ใต้คลิปนี้เช่นกันค่ะ ยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ก็ บ๊ายบาย